ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสำหรับมื้อนี้บ่ต้องอย่างมากมายดอกครับผมอุ้ยได้มาอีกแล้วนะฮะเป็นไก่ดำภูพานครับผมนะดำแท้บ่แท้ก็ถามมึงกันแล้วกันพี่น้องมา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  โอ้ย เดี๋ยวตักน้ำใส่แก้วกัน ไก่ดำภูพานพี่น้อง ภูพานแท้นะ ไก่ดำภูพาน ดำๆนะ ของแท้มันต้องดำยันกระดูกแบบเนี้ย นี่ครับผม มันมีมองแดดขาวเนี่ย เรามองความดำ แต่ว่าถ้าถามว่ากินมันนะ เป็นแบบไหน กินต่างจากไก่บ้านโดยสิ้นเชิงครับผม กึนดำ มื้อนี้เล่นของดำมื้อเนี่ย โอ้ ของดำมื้อนี้บ่ธรรมดาแล้วมื้อนี้แซ่บ ถ้าว่าพื้นไก่ดำพี่น้องนะครับ มันจะมีไก่ดำแท้ครับผมนะแล้วก็ไก่ดำผสม นะครับผู้ใดที่บริโภคก็เบิ่งให้ดีครับผม เพราะว่าไก่ดำแท้กับไก่ดำผสมเนี่ยมันต่างกันเรื่องของเนื้อครับผมนะเนื้อมันสิคนละแบบกันนะฮะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆสีดำครับผมแต่ว่ามันไม่ได้ดำเบิดทุกส่วนแบบนี้เด้อ เลือดนะฮะต้องเป็นลักษณะแบบเลือดแบบช้ำๆคล้ำๆ ของแท้มันสีดำทุกส่วนนะฮะ เนื้อหนังมังสา กระดูกกระเดี่ยว นะเลือดกระสีค่ำๆนะ ไตตับมือเนี่ยนะฮะดำเบิด ที่สำคัญ ขี้ต้องดำพร้อมพี่น้อง <laughs> บ่ได้ทะลึ่งนะ ใครพี่น้องได้ไก่ดำมาแล้วนะครับขังไปจากคืนสองคืนก็สังเกตบางขี้มันนะ ขี้มันก็ดำ ของแท้ นี่ พวกตับพวกตึบมัน เดี๋ยวสิ้นนะเอิก เอา ผมจะเคลียร์แต่มองนี่ โดยส่วนตัวของผมนะฮะไอ้สิ้นเอิกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไก่บ้านไก่พันธุ์ไก่ยังไงแล้วแต่หรือแม้กระทั่งข้าวมันไก่นะฮะผมจะบ่กิน สะใจ เนื้อสองต้นนะฮะไว้ให้ลูกน้องครับผม พี่จ้าบ่กิน สาเหตุนะฮะที่ผมบ่กินเนื้อส่วนอึกมันนะครับเพราะอย่างที่ เนื้อบ่แซ่บนะฮะ บ่จะเป็นไก่บ้าน ไก่ดำไก่ยังไงแล้วแต่นะฮะเนื้อเอือกผมจะบ่กินแม้กระทั่งข้าวมันไก่หรือแม้กระทั่งไก่ KFC นะฮะผมจะบ่เอาส่วนหน้าอึกจักเทื่อนะฮะ ผมบ่กินมันบ่แซ่บนะฮะ ในความรู้สึกผมนะเนื้อมันหลายอยู่ นะแต่ว่ามัน บ่มีความแซ่บสำหรับผมนะฮะบ่ต้องอย่างมากมายแล้วครับผม โอ้ กินยำได้กระแสบนะฮะไก่ดำเนี่ย แล้วก็หายากพร้อมนะฮะที่สำคัญก็คือ ถามว่าราคาแพงบ่ ถ้าหูมองหูบอลมันก็บ่แพงครับผมนะฮะถ้าผู้ใดบ่มีหมองมีบอลมันก็แพงอยู่นะฮะโลนึงก็หลายร้อยอยู่ นะครับผม อันนี้คือผมซื้อมาตัวนึงเฉลี่ยแล้วประมาณ 100 กว่าบาทนะฮะ100 กว่าบาทนะฮะก็ถือว่า คุ้มค่าครับผมนะฮะแต่ว่าถามว่าพี่จ้าถามว่า รสชาติ มันคือกับไก่บ้านบ่ผมบอกว่ามันคล้ายๆกันนะฮะมันคล้ายๆกันแต่ว่ามันต่างกันอยู่นะฮะในเรื่องของกลิ่น คือกลิ่นไก่กลิ่นของไก่ดำเนี่ยนะฮะถ้าสิให้ผมเปรียบเทียบมันก็สิคือในลักษณะของยาฮากไม้อันนี้ผมไม่ได้กวนนะพี่น้องนะผมรู้สึกว่ามันคือยาฮากไม้นะฮะเพราะว่า ตรงช่วงกระดูกกระเดี่ยวนะฮะตรงช่วงคอต้อมันเนี่ยนะฮะเวลาผมกินเข้าไปปั๊บมันสิมีกลิ่นแบบลักษณะคือยาฮากไม้ที่เขาจะเอาไปฝนไหมพี่น้องนึกภาพออกปะนะฮะแต่ว่าในขณะที่ไก่บ้านเนาะมันก็เป็นลักษณะแบบอีกกลิ่นนึงนะฮะกลิ่นไก่กลิ่นขาวๆกลิ่นของไก่อ่ะนะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นกลิ่นที่ใกล้เคียงมากที่สุดแล้วนะฮะยาฮากไม้ครับผมนะฮะลองมึงกันแล้วกันแต่ว่าส่วนอื่นสีบ่ได้กินนะครับมันจะออกกินช่วงคอต้อมันช่วงขาอย่างนี้นะฮะลองไปหากินเมืองลองไปหาชิมเมืองพี่น้องนะฮะบ่ต้องเอียงมากมายดอกเขาเจ้าว่ามันเป็นยานะฮะผมก็ ไม่ได้คิดว่ามันเป็นวานเป็นยาอย่างดอกนะฮะผมจะคิดว่ามันจะเป็นสายพันธุ์นึงเนาะของไก่ดำนะฮะมันเฮ็ดให้เรื่องของความแซ่บของคนเฮาคือมันก็ แตกต่างกันออกไปนะฮะบ่ต้องอย่างมากมายดอกพวกพ่อกันแบบนี้ซุมือซุเวนบ่พี่จ่าจะพาพี่น้องมา แซ่บๆอย่างแบบนี้นะครับอาจจะมีเฮ็ดเมนูแน่หรืออาจจะมีนู่นนี่นั่นแน่นะฮะขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ